มาถ่อมตะลามาไว้มาสาให้ถ่อมยินดินทำไปกา เมียนมาภาษาภาษาเนี่ยมันมีน้ำหูน้ำเมื่อไก่ได้วายาลงกำประมาณนั้นรอภาจีตุขาจีนี่ว่าแกย่อง เอออันนั้นหูกันนั่นก็อ่ะมีมีแทงอ่ะกำมันเชงอ่ะหูนำก็คำเจอหูกี่มิสิลีนั่น ตันตันยายาน้ำกึ่งเฮือกึ่งกึ่งมอจ่อกึ่งมันอภตันกากัน จะมายากันยาว ยามเดี๋ยวนี้ในมาลาดมาฮอภาษาไต้เฮา จาตาไต้เฮาขึ้นเหนียวใหม่สูงเป็นอันเดียนทอดอันเมียน แต่แต่ว่าว่าจองไต้เกาลักนี่ก็เป็นจองปีจองน้องเฮา สืบมาปียาวเข้าหือแต่เมื่อจูปู่โจมอน เออสังวัดสังจองเนี่ยก็เลยอยากนำปันตะกาอาห้อง ตะกาจองตะกาทั้งเสียงนี่ก็จะอย่านอกวันอยากนำปันทั้งเสียงเป็นกำมันป่วยว่าผู้สู่แพ้จวนปันหมดยาว ยามเดี๋ยวในสมาถมยินทินเสียงกำทับ ก็สั่งคำสอนอวตากาถา บุญสงฆ์คำลาต่อเป็นเจ้าเฮาที่เฮาเจ้าปวุจงมาลัดมาฮอมาจอติสนาเจ้าในในก็ เจตลาเจ้าปวุจง เจตลาเฮาเจ้าปเป็นตลาบุญสูงคำลาต่อเป็นเจ้าเออ เป็นตลาบุญสูงคำลาเป็นเจ้าก็ตมาเอาขา ฮอไว้ถึงเมื่อสองเฮงปีปลายย่อ ยังเจ้าใหม่อยู่แต่เสธรรมะตลาเนี่ยมันมอเก่า นะโมตัสสะก็ตัสสะมาเก่านั่นนะพุทธังสรณังกัสสามิ ธัมมังสรณังกัสสามิสังฆังสรณังกัสสามิก็วานเก่าเดียวนั่นน่ะ ซึ่งเมียนใหม่เป็นอันทอดอันแม่สืบมา ฉะนั้นสู่เก่าเฮาฮาสาธกา ผู้ก่อผู้บนเฮามีน้ำบุญมีปรมีทุกน้อมจูวิงคำวิงเสียงอยากเสียตั้งแหนงทุกข้า ลองเกิดลองเท่าลองเจ็บลองเป็นลองตาย